ประเภทของรัฐธรรมนูญนั้น รัฐธรรมนูญจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ประเภทนะถ้าเป็นคู่มวยก็ สี่คู่นะครับถามว่าคู่ไหนเป็นคู่เอกเป็นคู่เอกทุกคู่นะครับสำคัญทุกคู่เลย นะครับครับ ข้อที่หนึ่งก็คือรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรและรัฐธรรมนูญจารีตประเพณี ข้อที่สองรัฐธรรมนูญตามเนื้อหาและรัฐธรรมนูญตามแบบพิธีข้อที่สามนั้นประเภทที่สามก็คือรัฐธรรมนูญที่แบ่งแบบ ที่มานะที่มาเกิดจากอะไรมาอย่างไรนะฮะ แล้วก็สี่ก็คือรัฐธรรมนูญ ที่แก้ไข ง่ายกับแก้ไขยาก ซึ่งนักศึกษาต้องต้องไปอ่านเลยนะครับบทนี้ออกข้อสอบแน่นอนประเภทแรกนะครับรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรและรัฐธรรมนูญจารีตประเพณีเนี้ยอันนี้ก็ตามระบบกฎหมายนั่นเองนะครับเราเรียนระบบกฎหมายก็คือ Civil Law กับ Common Law ถูกไหมครับ Civil Law ก็คือกฎหมายลายลักษณ์อักษร ส่วน Common Law ก็คือกฎหมายจารีตประเพณี รัฐธรรมนูญก็เป็นกฎหมาย ชนิดหนึ่งแล้วก็เป็นกฎหมายสูงสุดด้วยเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญจึงมีทั้งลายลักษณ์อักษรและจารีตประเพณีนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากถ้าถามว่า จารีตประเพณีเนี้ย น่าจะเป็นโซนไหนหรือมาจากกลุ่มประเทศอะไร เราก็ตอบได้ทันทีเลยว่าอังกฤษเพราะอังกฤษใช้ common law ส่วนยุโรปโรมันประเทศทั่วไปนะครับ รวมทั้งประเทศไทยด้วยก็เป็น civil law นะครับ ทีนี้ถามว่าอะไรดีกว่ากัน มันมีทั้งข้อดีและ ข้อด้อยทั้งสองประเภทนะครับ ถ้าเป็นลายลักษณ์อักษรนี้มันชัดเจน แล้วก็มันศึกษาเข้าถึงได้เรียนรู้ได้ และการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองจากสมบูรณ์นายาสิทธิราชหรือจากเผด็จการ มาสู่ระบบประชาธิปไตย ก็จะต้องมีการ ประกาศ นะสัญญา ประชาคมหรือมีกฎบัตร นะครับหรือมี หลักฐานเชิงประจักษ์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรดังนั้นจึงถือว่าเป็น ที่มาของรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ Bill of Rights นะเมกนาคาตาของ อังกฤษนะครับแม้ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญแบบจารีตประเพณีแต่ก็เมื่อได้ อำนาจจากกษัตริย์นะก็จะมีกฎบัตรเกิดขึ้นอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็น ลายลักษณ์อักษรนะที่เจือผสมอยู่ในจารีตประเพณีท่านอาจารย์หยุดจึงบอกว่าไม่มีประเทศใดที่เป็นรัฐธรรมนูญจารีตประเพณีล้วนหรือเป็นลายลักษณ์อักษรล้วนเพราะลายลักษณ์อักษรเองก็มีที่มาจากจารีตประเพณีนะจากการปฏิบัติที่ยอมรับตกผลึกก็ในที่สุดก็มาตราเป็นรัฐธรรมนูญนะครับอย่างเช่นเราปกครองโดย ประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยมันก็เป็นจารีตประเพณีมา สำหรับประชาธิปไตยของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมาตราเป็นรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในส่วนของประมุขเราก็ตราว่าเรามีองค์พระมหากษัตริย์ที่สืบสันติวงศ์ เป็นประมุขของรัฐหรือของประเทศ อยู่ในมาตราหนึ่งนะครับ นะประเทศไทยนี้เป็นราชอาณาจักรราชอาณาจักรก็คือ สืบสันติวงศ์โดยองค์พระมหากษัตริย์นะเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ เพราะว่าเราปกครองในภาพรวมก็คือเป็นรัฐเดี่ยวเราไม่มีมลรัฐเราไม่มีการแบ่งแยกในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีหรือสีผิวที่เหมือนกับประเทศที่มีหลายเชื้อชาติแล้วก็มารวมเป็นมลรัฐเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญที่เราตราขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษรนั้นก็มีที่มาจากจารีตประเพณีนะมันจึงมันจึงจะแยกไม่ออกนะครับแต่ถามว่าปัจจุบันนี้รัฐธรรมนูญอะไรที่พึงประสงค์ดีที่สุดนะครับอาจารย์บรรยายไปหลายครั้งแล้วในคลิปก็มีนะครับก็คือรัฐรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรเป็นรัฐธรรมนูญที่พึงประสงค์ก็คือดีกว่าจารีตประเพณีนะครับผมส่วนจารีตประเพณีก็มีข้อดีนะครับในภาพรวมก็คือมันไม่ต้องฉีกรัฐธรรมนูญเพราะว่ามันเปลี่ยนไปตามวัฒนธรรมตามสังคมยุคสมัย แต่มีข้อเสียก็คือมันไม่มีความแน่นอนนะศึกษาเข้าถึงลำบากเพราะว่ามันเป็นเป็นจารีตนะเป็นไปตามวิถีวิถีของรัฐวิถีของชุมชนของประเทศนั้นนะครับผม อันนี้อาจารย์คุยไว้ส่วน รัฐธรรมนูญที่ เอ่อ